สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อูหมอดูจิตอาสาพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับ ครับวันนี้ผมมี แขกรับเชิญพิเศษครับ ชื่อพี่บัญชา พี่บัญชาครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับพี่บัญชาเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ และก็เลขศาสตร์ครับวันนี้เราจะมีความรู้ดีๆที่จะมาถ่ายทอดกัน ผมก็จะขอความช่วยเหลือจากพี่บัญชาสำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทอดกันเรื่อง การพยากรณ์ รายเดือนของเดือนกันยายน 2565 ว่าแต่ละปักษ์นี้จะมีเกณฑ์อะไรยังไงเป็นอย่างไรบ้าง อะไรจะดีจะเสียครับ
ครับผม
แต่พี่บัญชาวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับพี่บัญชา
ครับวันนี้เราอยู่ที่ บ้านสวนสุขจิตนะครับสวนองุ่นครูนา อยู่ที่พิกัดก็ บ้านเลขที่1/1หมู่9บ้านศรีนวล ตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มาถิ่นเขมรนะครับ
ครับผมอย่างไรก็ตามเดี๋ยวก่อนจะเข้าไป ช่วยกันพยากรณ์เดี๋ยวผมรบกวนฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมและทีมงานทุกๆคนด้วยกันนะครับ สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมเดี๋ยวเราต่อกัน ครับในมุมของผมในความรู้สึกผมจากที่ดูแล้ว มีคู่สมพลอยู่ในภพสหัชชะ จุดเด่นของชาวราศีกรกฎตอนนี้คือ
ครับ
การติดต่อสื่อสาร การทำงานกับเพื่อนฝูง มีเกณฑ์ที่จะได้เงิน มีโชคมีลาภกับทางด้านนี้ครับ
ครับก็คือคนราศีกรกฎเนี่ย ในภพสหัชชะหรือที่เราเรียกกันว่า ภพแห่งเพื่อนฝูงการเดินทาง ในระยะใกล้ๆนะครับ ก็คือจะมีดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ก็จะมาจากเรือนพันธุ
ใช่ครับ
การเดินทางหรือว่าการ ได้อะไรมา เป็น ไปไหนมาไหนกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยการพบปะเพื่อนฝูง
ครับ
แล้วดาวอาทิตย์ที่มาจากเรือนของ กระดุมพระ ตรงนี้อาจจะเป็นการไปท่องเที่ยว หรือว่าการไป พบปะเพื่อนฝูงใหม่ๆนะครับ ที่ อาจจะเพิ่งรู้จักกันหรือว่ารู้จักกันมานานแล้วแต่ไม่เคยได้เจอหน้ากันอาจจะได้มาเจอหน้ากัน นะครับ อันนี้โอกาส ที่จะ ถามว่ามีผลประโยชน์ในอยู่ในเกณฑ์ที่เราพูดถึงไหมอย่างการเงินการงานความรักและสุขภาพถ้าเป็นเรื่องของการเงินช่วงนี้อาจจะเป็นการไปท่องเที่ยวแบบเสียเงิน โดยที่ ได้มาในเรื่องของความสบายใจมากกว่านะครับเพราะว่าทำไมจึงบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าดาวพุธ เป็นเรือนวินาศอยู่
ครับผม
ครับแล้วเข้ามาอยู่ในเรือนกระดุมพระซึ่ง ดาวพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ยสลับเรือนกันอยู่นะครับ
ครับผม
มันจึงเกิดการเขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยน ได้มาเสียไปคือเราอาจจะได้พบเพื่อนใหม่ อาจจะได้เจอสิ่งใหม่ๆมุมมองใหม่ๆนะครับในมุมของดาวอาทิตย์แต่ก็ยังมีมุมที่ต้องใช้ใจ โดยดาวพุธนะครับ
ครับผม
ครับ แล้วทีนี้ส่วนดาวศุกร์ที่เข้ามาตรงเนี้ย เขาอาจจะมีการต่อยอดในอนาคตก็ได้ อาจจะมีผลประโยชน์อะไร เล็กๆอยู่ในตรงนั้นอยู่นะครับในมุมของพันธุนั่นก็คือ ความตั้งใจอยู่ในส่วนลึกๆของการเดินทางนั้นๆนะครับ เพราะว่าอะไรทำไมจึงมองในส่วนนี้ ส่วนเรื่องของการเงินความรักนะครับคุณหมู
ครับ
มันจะไปส่งผล ในส่วนของดาวเสาร์ดาวเกต และก็ ดาว ราหู ที่เราจะพูดถึงกันต่อไป
ครับผม
นะครับ
ครับในผมก็ขอย้อนอีกนิดนึงว่าอย่างเมื่อกี้ที่พี่พูดบอกว่ามีเกษตรสลับเรือนกัน ผมก็คิดคล้ายๆพี่เหมือนกันว่ามีการเดินทางติดต่อสื่อสารที่จะบอกว่ามีการ เงินขึ้นมาได้ ซึ่งอาจจะไปเจรจามีการเดินทางกันสั้นๆเพื่อที่อาจจะมีโปรเจกต์อันนึง
ใช่ครับ
อาจจะเอ้ยมองเห็น
ใช่ครับ
เอ้ย มีความเป็นไปได้ที่จะทำงานนี้โอกาสใช่ครับ
เขาเรียกว่าโอกาส ครับ
ก็เลยคิดว่าจะมีการเดินทาง เพื่อติดต่อสื่อสารหรืออาจจะติดต่อสื่อสารเพื่อโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งในอนาคตที่จะมีผลประโยชน์ร่วมกัน
ครับ เขาเรียกว่าการเดินทางครั้งนี้อาจจะมีแรงบันดาลใจนะครับ โดยคนราศีกรกฎ การไปท่องเที่ยวในทริปนี้ ในเดือนนี้นะครับ ไปไหนก็ตามคุณจะเกิดแรงบันดาลใจ ให้คุณได้ทำในอีกแบบหนึ่งในรูปแบบหนึ่ง
ครับ
หรืออาจจะตอกย้ำความคิดของคุณว่าเฮ้ยที่เราคิดมาที่เราตั้งใจมาถูกต้องแล้วนะ
ครับผม
เราจะได้ทำต่อเขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ
ครับผม ประกอบกับดาวเกตที่เข้าในภพปัตตนิ
ครับ
ซึ่งจะมาย้ำเลยว่าเอ๊ะอาจจะมี คู่ค้าคู่สัญญา มีตัวนี้เพิ่มขึ้นอีก
ใช่ครับ
ครับ
ก็อีกในส่วนหนึ่งก็คือ ในดาวเสาร์ที่อยู่ในเป็นเจ้าเรือนเกษตรอยู่ในภพปัตตนิมีดาวเกตเข้ามาส่งเสริมอยู่นะครับ
ครับผม
อาจจะส่งเสริมหรือบั่นทอน อันนี้ดาวเกตก็จะทำหน้าที่ของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ครับผม
บางทีของบางสิ่งที่มันดู เนิ่นช้ายาวนานอาจจะทำให้เร็วขึ้นไม่ได้เนิ่นช้าอย่างที่คิด เพราะว่าดาวเกตสามารถที่จะ แปลงสภาพสิ่งที่ช้าให้เป็นเร็วได้แปลงสิ่งที่เร็วให้เป็นช้าได้ครับคุณโอ
ใช่ครับ เป็นเหมือนเปรียบเสมือนนกสองหัวนะครับนะตามตำราของเขา
ใช่ครับผม ครับผม
ครับก็แสดงว่า ชาวกรกฎเนี่ยจะต้องมีการลุ้นเฮ้ยติดไม่ติดได้ไม่ได้
ใช่ครับ
มีลักษณะนี้อยู่
ใช่ครับ
ครับผมส่วนเราเข้าไปดูดาวตัวอื่นบ้างดาวอังคารที่มีการย้ายเข้าเรือนลาภะ ในความรู้สึกผมมองเกณฑ์ว่า เป็นไฟกับดินซึ่งเข้าในภพลาภะก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยเช่นกันแต่ลาภลอยเช่นนี้ คงได้ไม่เยอะ ก็คงได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนื่องจากเป็นดาวอังคาร
ครับ
ครับผม เกณฑ์การเงินนั้นถือว่า มีดีมีออก ทั้งคู่ครับผม
ครับผม แล้วในเรื่องของ ดาว ดวงที่3กับ0หรือว่าดาวอังคารกับมฤตยูที่เราพูดถึงกันอยู่ในเรือนลาภะตัวนี้นะครับ
ครับผม
ดาวตัวนี้มันเป็นโยกกันอยู่ สังเกตไหมครับ
ครับผม
โยกกับเจ้าเรือนราศีพฤษภอยู่ ก็คือดาวศุกร์ ตัวนี้มันจะส่งคุณให้กับ เจ้าชะตาราศีกรกฎพอดีเหมือนกันนะครับมันจะเป็น306เข้ามาหรือว่า301เข้ามานะครับ
ครับผม
ดาวตัวนี้ มันจะส่งอิทธิพลสูงกว่าตัวอื่นๆก็ว่าได้ แล้วทีนี้มันเป็นจตุโกณนะครับ ถ้าเป็นจตุโกณตัวนี้เขาเรียกว่าอิทธิพลจากคนภายนอก จะมาบีบคั้น ตัวเราตัวคนราศีกรกฎนะครับ
ครับผม
สังเกต ดาวเสาร์ จะเป็นจตุโกณกับ ดาวศุกร์ ดาว อังคารดาวมฤตยูดาวอาทิตย์ดาวเกต
ครับผม
ครับ ดาว6ดวงเนี้ย เขาเรียกว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นที่มีอิทธิพลกับ คนราศีกรกฎโดยตรง
ครับผม
ดังนั้นคนราศีกรกฎช่วงนี้อาจจะรับบทหนักหน่อยหนึ่ง
ครับผม
ในเรื่องของการคิดอะไรทำอะไรก็ตาม มักจะ ถูกตัดสินด้วยคนรอบข้าง
ครับผม
หรือว่าเหตุการณ์รอบข้างบีบบังคับให้ทำ ดังนั้น ยังมีข้อดีอยู่หน่อยหนึ่งตรงที่ว่า ดาวพฤหัส
อยู่ในตำแหน่งใช่ครับ
นะครับอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเกษตรอยู่ดังนั้นมันอาจจะเป็นแข็งเจอแข็งหรือเปล่า ดังนั้น สิ่งที่เราควรยึดถือเราก็ควรยึดถือในเรื่องของ ดาวพฤหัสที่อยู่ในภพสุภะ
ครับ
ในตอนนี้นะครับ เราจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองสูง เราเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อต่อตัวเองสูงดังนั้น การที่บุคคลรอบข้างเข้ามาหาเราเนี่ย ถ้าเรามี คำพูด ที่เป็นมงคล ให้พูดเยอะๆมันเหมือนกับว่าการที่เราพูดคำมงคลให้ใครสักคนเนี่ยมันเหมือนกับอวยพรให้ตัวเองไปในตัวนะครับ
ครับผม
นี่ครับก็คือทริคเล็กๆที่ผมจะฝากไว้สำหรับคนราศีกรกฎก็คือ ไม่ว่าจะเกิดสภาวะใดก็ตามอย่าเขวอย่าหลุดนะครับให้ยึดอยู่ในคำว่า ด่าเขาเหมือนด่าเรา อวยพรเขาเหมือนอวยพรเรา แล้ว เราจะเข้าใจว่า นี่แหละคือความจริง
ครับผม
นี่แหละคือความสุข นะครับ
ครับผม
อยากสุขก็อวยพรเขาแล้วเราจะสุขเอง นะครับ
ครับผมโอเคงั้นก่อนจะทิ้งท้ายเดี๋ยวผมเสริมนิดนึงจากที่ผมมองเห็นปุ๊บ ก็คือสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ ถ้าในพบเพื่อนฝูง มีเลขคู่สมพลอยู่ตรงนี้แสดงว่าคุณจะมีความโดดเด่น มีความสังคมสูงมาก ฉะนั้นใครที่
ใช่ครับ
ยังไม่มีคู่ยังโสดอยู่
ครับ
ก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีความรักโผล่เข้ามาในหมู่เพื่อนฝูง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ทุกข์ ซ้ำกันไปแล้วกันนะครับผม
<laughs>
อ้าวโอเคนะครับสำหรับเกณฑ์ของชาวราศีกรกฎเดี๋ยวผมมีอะไรจะเพิ่มเติมครับ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวครับคุณอู ผมขอเพิ่มเติมตัวนี้
ครับผม
เรื่องการเงินนะครับช่วงนี้
อ้าวครับผม
ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า
ครับ
ดาวพุธ มันมาเป็นเกษตรถึงแม้ว่าเราจะได้มาเสียไปก็ตามแต่บางที
ครับ
บางสิ่งบางอย่าง มันจะต้องเป็นการแลกเปลี่ยน
ครับ
นะครับดังนั้นถ้าได้ไม่คุ้มเสียก็อย่าลงทุนนะครับ
โอเคคิดกันดีๆนะครับผมอันนี้ครับผม
คิดดีๆ คิดดีๆ
ได้ครับ นี่คือ ราศีกรกฎสำหรับเดือนกันยายนนะครับผม
ครับผม
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ราศีต่างๆของเดือนกันยายน 2565 นะครับอย่างไรก็ตามผมฝากขอบคุณ พี่บัญชามากๆนะครับผมที่มาเป็นพิธีกรร่วมในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผม ครับ
ครับอย่างไรก็ตาม
ยินดีนะครับ
ฝากกดกระดิ่งติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนโอเคก่อนจะทิ้งท้ายไปผมขอคติดีๆสักอันนึงนะครับพี่บัญชา
ครับ คติของผมที่ยึดถือมาตลอดเลยก็คือ อย่าอยู่อย่างท้ออย่าอยู่อย่างอยากอย่าท้อทอฝันให้เสร็จนะครับ ความหมายก็คือ การที่เราอยู่ด้วยความอยากเราก็จะเกิดความทุกข์นะครับ อย่าท้อก็คือเราทำอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรคเสมอ เราจะต้องสู้และก็มีความวิริยะอุตสาหะในงานที่ทำนะครับคืออย่าท้อ ทอฝันให้เสร็จก็คือเราอย่าทิ้งเป้าหมายของชีวิตนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จุดโฟกัสสูงสุดของชีวิตคือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ฝันไว้ไปให้ถึงนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่โชคดีและมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ